สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับมุ่งผิงอีกแล้วนะคะ วันนี้มุ่งผิงจะพาทุกคนมาเล่นเกมหอคอยที่มี wall hop เท่านั้นนะคะ มันก็จริงแหละเนาะอุ้ยขึ้นไม่ได้อะโอเคได้แล้ว อันนี้มันไปข้างๆไม่ได้นะคะ แต่ว่าสามารถตกได้นะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงตกได้ แต่ว่าไปไม่ได้นั้นเราก็ต้อง wall hop ไปเนาะ อุ้ย อุ้ย อืม มันทำอะไรเอาไป ฉันจะลองไม่ไปทางนั้นดู ฉันจะลองแค่มาทางนี้ดูนะอุ๊ย นี่คือคนที่เก่งเกินที่ สามารถจะ wall hop ได้ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะ คนเมื่อกี้หายไปไหนอ่ะ อึ๊บ ตรงนี้ยากบอกเลย เราจะต้องขยายกล้อง อุ๊ย ไม่ได้อีก เนี่ยมันยากอ่ะ อืม อุ๊ย ได้แล้ว อันนี้ อันนี้คือ ไม่ อ่า อุ๊ย นี่ ทางไหนอะ ทางนี้เหรอ ไม่ ไม่นะ บะ คืออะไรอะ อืมฉันยังไม่ได้เอาเลย คนบ้าเอ้ย อันนี้เลย ไปทางลัดได้ด้วยแต่เราไปไม่ได้ ไม่ได้แล้ว ได้ครั้งนี้ไม่พ้นเราแน่ เราจะต้องกระโดดแบบนี้ ไม่เอาก็ได้ดาบอะ เราจะลองขึ้นแบบวิธีอื่นกันนะ เนี่ย ไม่ก็ได้นะ แต่ว่าตกข้างๆ มันจะเป็นแบบนี้ อืม ตกแล้วหนึ่ง ง่ายๆห้ามให้ดู ทุกคนเราเปลี่ยนแมปกันเนาะ แมปนี้มันจะยากเกินไป อันนี้คือหอคอยที่ไม่สามารถทำอะไรได้ ไหนเราซิแม้กระทั่งหัวคอบ หัวฮอปนะ พูดผิด อันนี้ให้เออ นั่นน่ะมีอะไรอ่ะ เฮ้ห้องยับไปไง หืม อ่ะ ไม่ใช่ขึ้นไปขึ้นทางไหน อืม ทุกคนเราต้องรีเซ็ต ดูแล้วมันแคบๆดี ดูแล้วนะมันน่าจะแคบมากเลยนะ อุ้ยเกือบตก นี่เอ้า ไม่ เกิดข้อผิดพลาดอะไรยังใช้ได้เลย นี่คือกำแพงที่รอให้ซ้อม แต่สำหรับเราคือยังไม่ได้ อืม อืมตอนนี้นะคะก็เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ขอจบตัวแค่นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มุ้งด้วยนะคะบ๊ายบาย